You move it, you copy me. Doing, doing, doing. She moves, she's like a belly dancer. She's shaking her ass to
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนนิยมเฉพาะยอดคนนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับอีเวนต์ใหญ่อีเวนต์หนึ่งของนิยาย youkoso jitsuryoku นะครับ นั่นก็คืออีเวนต์การแข่งขันกีฬาสีหรือว่า Sport Festival นั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเกณฑ์การให้คะแนน การแบ่งสีในการแข่งขันกีฬาสีนะครับ มีการแข่งขันกีฬาอะไรกันบ้าง วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงประเด็นนี้กันนะครับ โอเคเนื้อหาจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ เทศกาลการแข่งขันกีฬาสี เป็นการแข่งขันกีฬาประจำปี ที่จัดขึ้นที่โรงเรียนมัธยมปลายโคโดอิคุเซ โดยมีนักเรียนทุกระดับชั้นเข้าร่วมการแข่งขัน การแข่งขันกีฬาสีประจำปี มีจุดมุ่งหมายเพื่อประเมินและขัดเกลาความสามารถทางกายภาพของนักเรียนเป็นหลัก และวิธีที่พวกเขาจะคิดวิธีกลยุทธ์ใหม่ๆ ที่จะสามารถเอาชนะนักเรียนห้องอื่นๆ ระบบการจัดการการแข่งขันของเทศกาลกีฬาสี สร้างขึ้นจากการแบ่งปีการศึกษา ทั้งหมดระหว่างทีมสีแดงและทีมสีขาว ห้อง A ห้องของอลิส และห้อง D ห้องของไอโนโคจิ จะอยู่ในทีมสีแดง ห้อง B ห้องของอิชิโนเซะ และห้อง C ห้องของริวเอ็น จะจัดอยู่ในทีมสีขาว ต่อไปนะครับก็จะเป็นรายละเอียดของการเก็บคะแนนนะครับของการแข่งขันทั้งหมดแบบประเภทเดี่ยวนะครับผม อันดับที่หนึ่งเนี่ยได้สิบห้าคะแนน อันดับที่สองได้สิบสองคะแนน อันดับที่สามได้สิบคะแนน และอันดับที่สี่ได้แปดคะแนนนะครับ จะถูกหักอย่างละหนึ่งคะแนนสำหรับอันดับที่ต่ำกว่าอันดับที่ห้า ในกรณีการแข่งขันแบบทีม ทีมที่ชนะจะได้รับคะแนนห้าร้อยคะแนน และต่อไปนี้นะครับจะเป็นรายละเอียดของการเก็บคะแนนของการแข่งขันทั้งหมดแบบประเภททีมนะครับ อันดับที่หนึ่งได้ห้าสิบคะแนน อันดับที่สองได้สามสิบคะแนน อันดับที่สามได้สิบห้าคะแนน และอันดับที่สี่ได้สิบคะแนนนะครับจะถูกหักอย่างละสองคะแนนหากได้รับอันดับต่ำกว่าอันดับที่ห้านะครับ การแข่งขันรอบสุดท้ายจะให้คะแนนถึงสามเท่า มีผลทั้งทีมสีแดงและทีมสีขาว ทีมที่แพ้จะมีคะแนนหนึ่งร้อยลบออกจากคะแนนชั้นเรียนเท่ากันในทุกชั้นปีการศึกษานะครับ และต่อไปนี้นะครับจะเป็นผลกระทบของการแยกลำดับตามชั้นปีการศึกษานะครับ ห้องที่ได้อันดับหนึ่งจะได้รับห้าสิบคะแนนของห้อง ห้องที่ได้อันดับที่สองจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงคะแนนของห้องนะครับ ห้องที่ได้อันดับที่สามจะถูกหักห้าสิบคะแนนของห้อง ห้องที่ได้อันดับที่สี่จะถูกหักหนึ่งร้อยคะแนนของห้องนะครับ และต่อไปนี้นะครับจะเป็นรายชื่อกีฬาที่มีการแข่งขันนะครับผม วิ่งหนึ่งร้อยเมตรประเภทเดี่ยว วิ่งสองร้อยเมตรประเภทเดี่ยว การแข่งขันวิ่งข้ามรั้วประเภทเดี่ยว วิ่งข้ามอุปสรรคประเภทเดี่ยว การแข่งขันวิ่งสามขาประเภททีมชายหญิง การแข่งขันเสาล้มประเภทเดี่ยว ชายล้วน ชักเกยอร์เดี่ยว ชายและหญิง ศึกทหารม้าประเภทเดี่ยว การแข่งขันลากขุมทรัพย์ประเภททีม การแข่งขันชักเกยอร์สี่ทางประเภททีม วิ่งผลัด หนึ่งพันสองร้อย เมตรประเภททีมชายหญิง ทาไมเละ เป็นกีฬาคล้ายๆกับว่าเป็นการโยนลูกบอลลงในห่วงนะครับ ประเภททีมหญิงล้วน และในการแข่งขันกีฬาสีก็มีเหตุการณ์เดือดๆนะครับ ก็ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการแข่งขันกีฬาสีก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่าง description ได้นะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะผมว่าทุกคนคงจะชอบกันนะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอต่อในคลิปหน้าสัปดาห์หน้าว่าจะอัปเดตหรือรายงานเรื่องอะไรนะครับ The end.